สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ทิพย์จะมาทำเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ 3 ปอนด์ แม่ทิพย์ก็จะมาแชร์ส่วนผสมก่อนเนอะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันนะ อันนี้จะเป็นไข่ขาวนะคะ คือไข่4ใบแยกไข่ขาวไข่แดงเนาะ แล้วก็อันนี้คือน้ำมัน แม่ทิพย์จะใช้ 60 กรัม น้ำเปล่า 65 กรัม น้ำตาลนี่ 120 กรัมนะคะ แป้งเค้ก 100 กรัม แล้วก็มีผงฟูอยู่ในนี้ 1 ช้อนชา แล้วก็อีกครึ่งช้อนชา กลิ่นวานิลาเราจะใส่ประมาณ 1 ฝาครึ่ง เกลือนิดหน่อย อันนี้จะเป็นครีมออฟทาท่านนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยเนาะ ขั้นแรกนะคะ เราต้อง warm เตาเลย แม่ทิพย์จะ warm เตาไว้เลย บิดไปที่สุดเลย เรากะเอา เปิดไฟบนล่าง ไฟประมาณ 160 องศานะคะ ไม่เปิดพัดลมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคค่ะ ขั้นแรกนะคะ แม่ทิพย์จะเตรียมพิมพ์ 3 ปอนด์นะ แล้วก็กุด้วยกระดาษ วางไว้อย่างนี้นะคะ ไอ้รอบข้างนี่เราไม่ต้องทาอะไรเลยนะ โอเคจ้า มาเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกแม่ทิพย์จะใส่เกลือเสร็จ ก่อนทำทุกครั้งแม่ทิพย์ล้างมือแล้วนะ สะอาดด้วย สะอาดแล้วนะคะ ขั้นแรกเราใส่เกลือนะคะ ไปนิดหน่อย นิดหน่อยเท่านี้พอ หลังจากที่เราใส่เกลือแล้วนะคะ แม่ทิพย์ก็จะน้ำตาลในนี้จะมี 120 กรัม แม่ทิพย์จะใส่ไปหน่อยนึง ใส่ไปหน่อยนึง แล้วเราก็ทำกันคนให้เข้ากัน พอกวนได้ที่แล้วนะคะ แม่ทิพย์ก็จะใส่ น้ำในนี้จะมี 65 กรัม แล้วตามด้วยกลิ่นวานิลา 1 ฝากับอีกนิดหน่อย 1 ฝาอีกนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วย น้ำมันนะคะ น้ำมันในนี้จะมีอยู่ 60 กรัม หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการร่อนแป้ง ในนี้จะมีแป้ง 100 กรัม แล้วก็ผงฟู 1 ช้อนชากับอีกเศษ1ส่วน 1 ช้อนชา แล้วก็ครึ่งช้อนชา ร่อนเลยค่ะ ร่อนหมดแล้วนะคะ เราก็คนผสมให้เข้ากัน ง่ายกิฟฟอนง่าย มันยากแค่การตีเมอแรงเท่านั้นเอง เราต้องจับจุดให้ได้ว่าเมอแรงเรา ใช้ได้หรือยัง อันนี้ก็ผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วจ้ะ โอเค นี่นะ โอเค แม่ทิพย์ก็จะพักไว้แล้วไปทำส่วนของไข่ขาวกัน โอเคนะคะ เรามาตีเมอแรงกันเนาะ ในไข่ขาวนี้จะมีอยู่4ใบ แม่ทิพย์จะใช้ ครีมออฟทาท่า เศษ1/4ช้อนชากับอีกนิดนึง กับอีกนิดนึงนะคะ โอเค แล้วเราก็ตีเลย ตีจนขึ้นฟองหยาบเลยนะคะ พอฟองหยาบแล้ว เราใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือที่เราแบ่งไว้เนาะ ค่อยๆทยอยใส่ 2-3 ครั้งค่ะ ครั้งที่2แล้วนะ ใส่ครั้งที่3จนหมดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ขออนุญาตตีแป๊บหนึ่ง ดูซิ อันนี้ยังอ่อนไปนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราตีต่ออีกสักหน่อย โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง อีกนิดนึง ขั้นแรกอะนะคะ คนมือใหม่ทำเค้กมันจะยากตรงแค่ตีเมอแรงเท่านั้นเอง กว่าแม่ทิพย์จะมาทำได้ขนาดนี้ก็ทำมาสักระยะหนึ่งอะกะมือแรงถูก แล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องการเค้กยุบตัวอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูเมอแรงเป็นนะคะ น่าจะได้แล้ว นี่ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้จะได้แบบเนี่ย อย่างเงี้ย ปากงุ้มๆมาหน่อยๆอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคแล้วนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมานำส่วนของไข่ขาว มาใส่ในตัวของไข่แดงที่มีแป้งด้วยนะคะ แม่ทิพย์จะแบ่งมาครึ่งนึงเลยนะ ครึ่งเยอะๆหน่อยอะค่ะ เนี่ย อันนี้เหลือไว้สัดส่วนน้อย อันนี้แม่ทิพย์จะเหลือไว้เท่านี้นะ แม่ทิพย์จะทำใช้ตะกร้อมือเนี่ยแหละค่ะ คนนับ1 ถึง 15เร็วๆนะคะ คนไป15นาทีเร็วๆ ดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 โอเค เท่านี้พอเลยนะคะ มันจะทำให้เราผสมกันง่ายขึ้น โอเค แล้วเราก็ใช้พายเนี่ยแหละค่ะ ตะล่อม อย่างนี้ ทุกคนเห็นกันไหม เนี่ย มันจะง่ายขึ้น ไม่ยุบนะคะ แม่ทิพย์ทำแบบนี้ไม่เคยยุบสักทีนึงเลย แล้วมันช่วยเรื่อง ประหยัดเวลาเรา มันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนด้วยนะ วันนี้มีลูกค้าสั่งเค้กมะพร้าวอ่อน3 ปอนด์จ้ะ ก็เลยต้องทำแต่เช้า รับตอนบ่าย 3 อันนี้แม่ทิพย์จะใส่ส่วนที่เหลือให้หมดเลย นี่แล้วแม่ทิพย์ก็จะมา อันนี้เราก็จะไวขึ้น แม่ทิพย์เคยทำแบบแบ่งเป็น3รอบรอบแรกแล้วก็รอบแรกแล้วเรามั่งกวนอย่างเงี้ย มันนานมาก โอเค ใกล้ได้แล้วค่ะ ใกล้จะได้แล้ว คนเห็นเนื้อกันไหม เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ขอเทสเตรียมพิมพ์แป๊บ มาค่ะ ใส่พิมพ์เลยเนาะ เทสูงๆ แล้วเราก็ทำการเคาะพิมพ์นะคะ เมื่อเราเคาะพิมพ์นะคะ ให้มันเสมอกันแล้ว แม่ทิพย์จะใช้ไม้นี่ ไล่ฟองอากาศอีกครั้งนึงค่ะ ไล่ฟองอากาศที่อยู่ในพิมพ์ โอเคแล้วขออีกรอบ เลยนะ อบอยู่ที่ไฟ 160 องศานะคะแม่ทิพย์จะอบ ราวๆประมาณเกือบ 40 นาที 45 นาทีรอแม่ทิพย์จะดูที่หน้าเค้กนะคะแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเช็คว่าสุกหรือยังเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ทุกคนเค้กสุกแล้วนะ หน้าแตกนิดหน่อยเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ต้องซีเรียส ทีนี้เรามาเช็คกันซิว่าสุกจริงหรือเปล่านะเห็นไหมเห็นไหม ใช้ไม้ปลายแหลมนะ จิ้มเลยไม่มีอะไรติดเลยนะคะแสดงว่าสุก โอเคแม่ทิพย์ขอพัก ขั้นแรกก่อนการพัก เราต้อง ขอความสักแป๊บนึงค่ะ ความอย่างนี้สักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ทำการหงายขึ้น หงายขึ้นนะคะ แล้วแม่ทิพย์ก็จะกรีด ค่อยๆกรีด ดีแล้วแม่ทิพย์ โอเคเดี๋ยวแม่ทิพย์รอให้มันคลายเย็นนะคะให้เย็นสนิทเลยเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเค้กกันค่ะ มาค่ะ มานะคะช่วงที่เรารอให้เค้กเซ็ตตัวหรือเย็นตัวนะคะแม่ทิพย์จะมาทำตัวซอสมะพร้าวอ่อน นะคะเริ่มแรก อันนี้คือน้ำมะพร้าวนะคะแม่ทิพย์จะใช้100 กรัมใส่ไปเลยนะใส่ในเครื่องปั่น ตามด้วยกะทิแม่ทิพย์จะใช้40 กรัม เสียดายจังเดี๋ยว แล้วก็อันนี้นมข้นจืดนะคะอีก20 กรัมแต่แม่ทิพย์ขอล้างกะทิก่อนเสียดายอ่ะ ไม่ใช่ โอเค นมข้นจืดอีก20 กรัมแล้วนะคะอันนี้จะเป็นมะพร้าว แม่ทิพย์ใส่มะพร้าวในส่วนนี้ไปปั่นรวมกันเลยนะ30 กรัม โอ้ย โอเค แม่ทิพย์ก็จะปั่นแล้วนะ แม่ทิพย์จะปั่นให้ละเอียด หอมมากๆ โอเค มานะคะ เราก็นำน้ำกะทิที่เรา ปั่นไว้นะ มาใส่ในหม้อเลย เราเตรียมไป กวนนะคะ เทจนหมดเลยนะจ๊ะ พอนั่นหมดแล้วนะคะ เราจะใส่แป้ง อันนี้แม่ทิพย์จะใช้แป้งข้าวโพดนะ แป้งกวนไส้แม่ทิพย์หมด อันนี้เป็นแป้งข้าวโพด 13 กรัมใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนะคะ คนจนมันเข้ากันนะ พอคนเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกวนกันจ้ะ ตอนนี้แม่ทิพย์ก็เปิดไฟอ่อนๆแล้วนะคะ เราก็กวนไปเรื่อยๆ ทีนี้พอกวนเริ่มร้อนแล้วนะคะ แม่ทิพย์ก็จะมาใส่น้ำตาลทราย 40 กรัม กวนกวนกวนค่ะ เดี๋ยวมันจะเริ่มร้อนขึ้น น้ำตาลละลายนะคะ แล้วมันก็จะเริ่มร้อนขึ้น แล้วมันจะข้นขึ้น มันข้นขึ้นมาจากแป้งข้าวโพด ถ้าใครมีแป้งกวนไส้ก็ใส่แป้งกวนไส้นะ ใส่แป้งกวนไส้ 13 กรัม เห็นไหมคะทุกคนมันเริ่มข้นขึ้นแล้วนะ แม่ทิพย์ก็จะใส่เนื้อมะพร้าว อันนี้หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ เพราะเราจะไว้โรยหน้า 50 กรัม ใส่เยอะๆ ชอบค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว แม่ทิพย์จะปิดแก๊สเลยนะ และแม่ทิพย์ก็จะใส่เนยเค็ม 10 กรัม เพราะในส่วนของเครื่องปรุงเมื่อกี้แม่ทิพย์ไม่ได้ใส่เกลือไง แม่ทิพย์ก็เลยเลือกใช้เนยเค็ม แต่ถ้าใครไม่มีเนยเค็มก็ใช้เนยจืดก็ได้นะ แล้วก็เพิ่มเกลือเอาตอนปั่น นิดนึงตัดไปค่ะ โอเค เห็นปะเอาให้เนยละลาย สูตรนี้จะหอมและอร่อยมาก โอเคจ้า แล้วแม่ทิพย์ก็จะพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ แล้วแม่ทิพย์ก็จะไปตีวิปปิ้งครีมต่อ พักไว้ให้เย็น เดี๋ยวจะถ่ายใส่ถ้วยอีกใบหนึ่งแล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็น โอเคค่ะ อันนี้ก็จะคือซอสมะพร้าวนะคะ ที่เรากวนได้แล้วเราก็มาใส่ถ้วยนี้นะ แม่ทิพย์ก็จะทำการปิดด้วยพลาสติกแรปนะคะ ดูนะ เราจะปิดแบบหลวมๆนะคะ เพื่อให้มันเย็นแล้วหน้า ทำแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นไอน้ำ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วแม่ทิพย์ก็จะตั้งทิ้งไว้ให้เย็นนะ พอเย็นสักแป๊บหนึ่งก็จะเอาเข้าตู้เย็นก็ได้ หลังจากนี้นะคะ เราจะมาตีวิปปิ้งครีมรอกันจ้ะ มาค่ะ ต่อไปเรามาต่อด้วยการตีวิปปิ้งครีมนะ วันนี้แม่ทิพย์จะใช้ วิปปิ้งครีมยี่ห้อนี้ อร่อย ส่วนตัวคือชอบอันนี้ ยิ่งกินกับเค้กมะพร้าวซอสมะพร้าวอ่อนนะคะ มันจะอร่อยมาก ใส่เข้าไปโลด แม่ทิพย์จะทำ สอดไส้กลางชั้นหนึ่งก็ทำเยอะหน่อย โอเค แล้วเราก็มาทำการตีกันเลยนะคะ ตีง่ายๆ ตัวโถตัวหัวตีจะต้องไม่มีคราบมันนะคะ แม่ทิพย์ใช้วิปปิ้งครีมของ non-dairy มันจะตีขึ้นง่ายมาก ที่แม่ทิพย์เลือกใช้ยี่ห้อนี้ เพราะว่ามันอร่อย มันหอมกลิ่นวานิลาเลยอ่ะ เราไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นแค่ตีอย่างเดียว รอดูสักครู่รอดูนะ ทุกคนเห็นไหมตอนนี้มันเริ่มฟูขึ้นมาแล้วนะคะ แม่ทิพย์จะตีต่อจนตั้งยอดแข็งเลย อันนี้คือ อย่างแม่ทิพย์จะตีจนตั้งยอดแข็งเลยนะ มาดูว่าแม่ทิพย์จะดูว่า จะตีวิปปิ้งครีมยังไงถึงจะพอนะคะ แม่ทิพย์อันนี้แม่ทิพย์ว่ามันแข็งใช้ได้ละ มาดูนะ โอเค จะเป็นยอดแข็งอย่างนี้เลย แล้วแม่ทิพย์จะเช็คแบบนี้ คือเราคว่ำมันจะไม่มีอะไรร่วงออกมา เนี่ยคือใช้ได้ละของแม่ทิพย์ ยอดแข็ง ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมแต่งหน้าเค้กกันค่ะ แรกนะคะ แม่ทิพย์ก็จะเอาวิปปิ้งครีมที่เราตีแล้วใส่ถุงบีบ ใส่ถุงบีบเตรียมไว้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียม แต่งหน้าเค้กกันเนาะเอาวิปปิ้งครีมใส่ถุงบีบ ตัดจุกสักเล็กน้อย แล้วเราก็ทำการแบ่งเค้กนะคะ เป็น2ชิ้น แม่ทิพย์ก็จะทำแบบนี้ง่ายๆเลยนะ แล้วก็ทำการเกลี่ยนะคะ เอาให้มันเสมอกันนะคะ แล้วเราก็ใส่อีกชิ้นหนึ่งเลย โอเค แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ บีบอย่างนี้ แม่ทิพย์ก็ยังเป็นมือใหม่เลยนะ เรื่องแต่งหน้าเค้กแบบเนี้ย หมดนะคะ เดี๋ยวขอเติมครีมวิปปิ้งครีมแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้นะ เราก็มาทำการ ทำตรงฐานเนี่ยนะคะ วนๆไปถึงได้ไหมอ่ะ แม่ทิพย์ก็จะวนอย่างนี้เลย โอเค หลังจากนั้นนะคะแม่ทิพย์ก็จะมาทำการเกลี่ยข้างแบบโดยที่เราจะใช้บัตรคือบัตรอะไรก็ได้ที่เรามี อันนี้แม่ทิพย์ล้างทำความสะอาดแล้วนะแม่ทิพย์ไว้สำหรับปาดหน้าเค้กโดนดราม่านะคะ คือแม่ทิพย์ถนัดแบบนี้สเปกตูล่าแม่ทิพย์ก็มีแต่แม่ทิพย์ไม่ถนัด นี่แล้วก็ประมาณนี้นะเกลี่ยๆไปนะ ประมาณเนี้ย นี่นะคะเราก็ปาดออก ก่อนใช้แม่ทิพย์ล้างสะอาดแล้วนะ แม่ทิพย์ก็ทำการเกลี่ยๆอย่างเงี้ยแม่ทิพย์ก็ทำไม่เก่งหรอก เครียดมากเรื่องแต่งหน้าเค้กอะ แม่ทิพย์ก็จะทำได้ประมาณนี้ นี่ไม่เต็มก็แบบนี้นะ โอเคแม่ทิพย์ขอทำให้ดูเท่านี้นะเดี๋ยวแม่ทิพย์ใช้เวลาแต่งหน้าเค้กแป๊บนึง จากนั้นนะคะแม่ทิพย์ก็จะเอาหัวบีบ 1M ใส่ในถุงบีบนะแล้วเราก็จะมาบีบดอกกัน โอเคมาดูด้วยกันนะ แม่ทิพย์ขอบีบหน่อย เราจะได้มี หน้าไว้ใส่ซอสมะพร้าวเยอะๆ ได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ก็จะพักไว้ในตู้เย็นสัก1 ชั่วโมงก่อนเพื่อให้ตัววิปปิ้งครีมมันเซ็ตตัวดีเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาทาซอสมะพร้าวอ่อนกันข้างหน้าเลยจ้ะ